ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมยิม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty ผู้ชม ซึ่งผมจะมาเล่นในโหมด นี่ผู้ชมโหมดนี้โหมดนี้เออ นั่นแหละโหมด Multiplayer ผู้ชม ซึ่งจะเราจะเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Gunfight ผู้ชม นี่แบบนี้แบบนี้ ใช่ใช่แบบนี้แบบนี้ผู้ชม ซึ่งมันเป็น map ที่สามารถเล่นได้สองคน สามารถเชิญเพื่อนคุณมาเล่นได้ แต่เราจะสุ่มแล้วเอาผู้ชม เปิดเสียงเกมสักหน่อย เปิดเสียงเกมสักหน่อยผู้ชม จะได้เหมาะเหมาะมาแล้วชมเข้าเกมมาโอ้โหสองทีมแบบไปสองทีมกับสุ่มแมปผู้ชม อืม โอเค โอเค น่าจะเป็นด่าน ด่านนั้นนะด่านที่ปีนอะที่มันจะมีท่อให้ปีนอะน่าจะใช่ ใช่แหละ ถูกต้อง ผมจะเรียกว่าด่าน ด่าน ด่านน้ำมันแล้วกัน นี่ นี่คือของ มันจะสุ่มของที่เราจะได้ อ่า อีกฝ่ายจะได้เหมือนกับเรา แล้วทุกคนจะได้เท่าเหมือนกันนะผู้ชม อยู่ที่ใครจะเล่นโหดกว่า ผมจะปีน จะปีนท่ออากาศไปยิงผู้ชม เฮ้ย เออ แตกหนึ่ง สวยไปสวย อยู่ไหนอีกจ๊ะ รีโหลดกระสุนกดตรงนี้ผู้ชม กดตรงนี้ กดตรงนั้น โอเค โอเค ฮะ ตัวนี้ไหนเพื่อนโดนยิงเหรอ เฮ้ย ผู้ชมมาสามารถดูเลือดเพื่อได้ด้านบนผู้ชม นู่นตรงนู้น ตรงด้านบนนี้เลยผู้ชม ตรงที่มันมี แล้วก็มีเวลาจับด้วยชม ถ้าหมดเวลาแล้วจะเปลี่ยน เปลี่ยนหมดเป็นการยึดฐานแทนผู้ชม เอาชิบหายแล้วเพื่อนตายเพื่อนตายผู้ชม เพื่อนตายแล้ว เฮ้ย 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 ชิปแล้ว ชิปแล้ว อ้าว น่าชนะเฉย พอยึดเสร็จปุ๊บเราก็จะชนะเลยผู้ชม เล่น มันสามารถเล่นได้ทีมละหกตาผู้ชม คือถ้าต้องเก็บ ต้องให้ช่องสี่สี่อะ มันเต็มหมดทุกช่องผู้ชม เราก็จะถือว่าชนะเลย เล่นได้หกตาผู้ชม ถ้าอยากเล่นแบบศูนย์ศูนย์นะผู้ชม แต่ถ้ามีเล่นแบบมีคนแบบโอ๊ยติดติดติดแป๊บนึง อ้าว อืม แตก เพื่อน เอ็งตายได้ไงวะเนี่ย เอ้า มันตายเพราะอะไรอ่ะ เอ้า เพื่อนเราตายเพราะอะไร ยังไม่รู้เลยเพื่อนเราตายเพราะอะไร อ๋อ อืมหัวแตกเฮ้ยไม่โดนหัวโอ้เสียดาย ผู้ชมมันก็จะเป็นแนวนี้แหละผู้ชมโคตรมันเลยผมติด Call of Duty อะผู้ชม เพราะมีคนคนหนึ่งที่ว่ากล้องจมกล้องห้วยไร่ไม่ใช่ละ เป็นเป็นคนห้องสิบผู้ชมเขาชวนผมมาเล่นเกม Call of Duty พอผมเล่นปุ๊บก็โคตรสนุกเลยแต่เขาโคตรเก่งเลย ผมแพ้กล้องหลายครั้งแล้ว เล่นครั้งเล่นหนึ่งหนึ่งก็แพ้ อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง อ๋อ แอบยิงคนที่กำลังอัดคลิปอยู่มันไม่ดีนะจ๊ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ชนะอีกแล้วคราวนี้ขอเก็บศูนย์แล้วกันหกศูนย์เลยแล้วกัน โคตรโหดเลยอ่ะเนาะหรือว่าเราเจอคนกากเองวะ เออเราน่าจะเจอคนกากเองไม่ก็เล่นกับบอท เพื่อนนายใช่บอทเปล่าไม่อะดูชื่อแล้ว ทำไมมันไม่มีใครกระโดดเข้าท่อกันเลยวะ โอ้ยเพื่อนตายกะ เลนขวานอนเลย อุ้ยอุ้ยแรงแรงนะแรงแรงอยู่แรงอยู่โอ้โหแรง อุ้ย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  อุ้ยแรงว่ะแรงว่ะ อ๋ออ๋อไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ อืมไปไหนจ๊ะน้องสาวเอ้ยน้องชายน้องชายน้องชายไปไหนจ๊ะเดี๋ยวโดนยิงตายใช่ไหมโอเค สี่ศูนย์แล้ว ผมจะไม่ใช้ระเบิดนะผู้ชมเพราะผม ไม่ชอบใช้ชอบยิงปืนโง่ๆก็พอละ ระเบิดนี้เป็นของกระจอกไม่ต้องใช้ก็ได้ อืมหวัดดีจ้า ตรงนู้นหนึ่งคนใช่ไหม ฮึบ เลือก ฮึบ อืม หายงั้นเหรออุ้ยเพื่อนยิงตาย เกือบได้อีกคิวนึงแล้ว เพื่อนก็เก่งไม่เบานะเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วเพื่อนจัดหนักมันเลย เฮ้ยถ้ามันลงมา ตามล็อกนี้นี่มันก็ต้องอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม รอดักยิงเลยเนี่ย ยอมยอมเดินที่โล่งให้เลยอะ เอาจบเกมแล้วเหรอ เอ้าเพื่อนยิงตายหมดเลย ก็จะเป็นแบบนี้ผู้ชม ผมจะเล่นสักสองสามตาแล้วกัน นี่ผู้ชม เฮ้ย เพื่อนแม่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ โอ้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 ย โดนหัวเป๊ะๆเลย โอ้โห โคตรเทพ โดนหัว โอ้เทพจัด โอ้โห โดนหัวได้ว่ะ เทพเกิน ยังไม่ค่อยยิงโดนหัวเลย เพื่อนมันยิงโดนหัวได้ไงวะ ปืนมันดีดนะเฮ้ยเพื่อน มันโคตรดีดเลยนะเว้ย มึงยิงโดนหัวโคตรเทพ โคตรเทพว่ะ แต่กูแต่ผมเป็น เอ็ม วี พี อ่ะ นี่จะโม้กาก เพื่อนเพื่อนผมอะน่าจะเล่นดีกว่านี้ หนึ่งทับสิบ ห้องสิบเล่นดีกว่านี้ผู้ชม กล้องในกล้องไอ้กล้องไอ้กล้องเล่นดีกว่านี้ ถ้ามาเล่นนะบอกเลยว่ามันไม่ทางตาย มาจะมาตัดมาตอนเล่นรอบที่สองผู้ชม เกมนี้เป็นเกมแนว แนวยิงปืนด้วยผู้ชมคล้ายๆ Free Fire แต่สนุกกว่าตรงที่ว่าภาพมันเสมือนจริงมาก ปืนก็โคตรเท่ การ reload ก็ดีกว่า Free Fire หลายเท่าเลย Free Fire นี่แบบเป็นพวกกระจอกไปเลย และมี skin ปืน การแต่งปืนสุดเท่ต่างๆมากมายที่เราสามารถแต่งได้แค่เริ่มแต่งได้ตั้งแต่เริ่มเกมผู้ชม skin ก็สวย ภาพก็ดีผู้ชม ดีกว่า Free Fire หลายเท่าอ่ะ เนี่ยเป็นไงผู้ชม scope ก็ไม่เหมือนกันเลยสักปืน เกือบจะไม่เหมือน แล้วสามารถแต่ง scope เองได้ผู้ชมถ้าเรามีปืนอะ ระเบิดก็มี ระเบิดควันก็มี ระเบิดน้ำแข็งก็มี ระเบิดไฟก็มี มีแม่งครบอะ เสียอยู่อย่างเดียวคือผมไม่รู้ว่าปรับปรับแต่งปุ่มยังไง เฮ้ยเจอเจอเจอ ผู้ชมนั่นแหละผู้ชม โอ้มีเลสวันด้วย อ่า ต่อไปต่อไป ยาวๆครับยาวๆเฮ้ยนี่อยู่ตรงเดิมอย่างเงี้ย ผมอยากลองไปทางนู้นอ่ะ เพื่อนขอไปทางนู้นนะ ให้ไปดูก่อนเพื่อนจะไปทางไหน อ่า ไปทางนี้มั่ง อืม พวกตรงนี้ก็เล่นดีวะเนี่ย เออ ก็ดีนะ ยังไม่ยังไม่ เอ้ยผู้ชมผมจะสอนเล่นเนี่ย อาร์ พี จี เนี่ยโคตรแรงบอกเลย ทีเดียวแตกเลยผู้ชม ถ้ามันโดนเป๊ะๆอ่ะ มาหา คือโป้งเห็นไหมผู้ชมทีเดียวแตก ใครยิงวะ เพื่อน ทำอะไรอ่ะทำอะไรอยู่อ่ะ เอ้าแล้วเพื่อนตาย เอ้าตายเฉย What? ผู้ชม โอเค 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 ผู้ชม จะลองสลับไปสลับมาผู้ชม มันก็จะเฮ้ยเหมือนมันเฮ้ยมันฉลาดว่ะ เออเอาแล้วเอาแล้ว อยู่ไหนวะ ปีเนโม ปีนาป้อ ปีนาป้อ ปีนาป้อไม่ใช่แล้ว เอาชนะแล้วเหรอ เอา มันอยู่ตรงนั้นเหรอ วับ ช่างมันเถอะผู้ชมมาโอ้ปืนปืนนี้รัวผู้ชม เน้นเรื่องความคล่องแคล่วแต่ damage น้อยหน่อย มันคล่องแคล่วมากผู้ชมเนี่ยยิงแบบนี้ได้ เยียบนี้ได้ผู้ชม เอาใครยิงเราเนี่ย อ๋อ ผู้ชมมันแบบยิงโคตรแรง ยิงไม่ค่อยแรงแต่ยิงเร็วมาก แล้วก็ดีดมากด้วย เพื่อนทำอะไรอะ่ะ กระโดดยิงเหรอ สุดยอดไปเลย reload กระสุนก็ค่อนข้างพอใช้ได้ แต่ว่าผมชอบเรื่องความเร็วของมัน โคตรเร็วอะแบบ ถ้าโดนหัวรัวๆเลยอะ โดนหัวทีเดียวก็รัวๆแบบปื๊ดหัวรัวๆยัดจบ ผู้ชมตาต่อไปตานี้ผมจะใช้มีดโชว์ผู้ชม มีดจะ damage แรงสุดแรงแรงและโคตรแรงแล้วอะ น่าจะทีเดียวแตก ใช่ไหมถ้าเข้าระยะ ไหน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 ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย เอ้ยเอ้ย อืมแบบนี้ผู้ชมทีเดียวแตก ก็จะเป็นประมาณนี้ผู้ชม ผมว่ามันจบเร็วเกินไปอ่ะ อยากได้โฆษณาเอาสักยี่สิบนาทีนะ เนี่ยโคตรเท่โอ้โหโอ้โหวึบวึบวึบ ชึบนี่มีการย้อนเวลาให้เราดูผู้ชมไอ้เลือดสาด แต่มันไม่เหมาะสำหรับคนที่อายุน้อยๆชม และดูแบบของเลือดสาดเนี่ย ชมก็มันสิบแปดปีขึ้นไปนะชม ก็ เรามา คำเตือนผู้ชม คลิปนี้สำหรับคนที่อายุ สิบสิบสองปีขึ้นไปผู้ชม เอ้ยคนที่อายุสิบปีขึ้นไปผู้ชม อายุสิบสามปีขึ้นไปผู้ชม ที่ใครอยากดูผู้ชม โอเค โอ้ย อัปเดตเขาจะอัปเกรดของมากมาย รับของรางวัลอะไรอย่างงี้ผู้ชม โอ้ยสิบคิวเลยว่ะ อ่า เล่นตาต่อไป ถ้าคลิปหน้าผมอาจจะลงเกี่ยวกับโหมดอื่นก็ผู้ชม หรือว่าจะให้ผมลงโหมดนี้ต่อ แต่เป็นการเชิญเพื่อน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยผู้ชม คลิปนี้จะลงประมาณวันพุธมั้ง จบวันนี้วันอะไรอ่ะ วันพุธเหรอ นี่วันพุธเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว ลงวันพุธหน้าผู้ชม โอเคนะ วันพุธหน้านะ ไม่รับวันนี้นะ โอเค เอาสวัสดีเพื่อน น่าผู้ชมคนนี้เขามีชีวิตจริงผู้ชม จะออกคนละข้างกันนะผู้ชม ไป ผมนอนเล่นเกมอยู่นะผู้ชม เอา เอา ทำไมมันลดเหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้ววะ ยังไม่เห็นศัตรูเลย เอาเพื่อนตายแล้วเหรอ เอาเหลือแปดวิ อืมโอ้เลือดผมยังเต็มร้อยอยู่เลย skill หลบหลีกเลยตำนาน ผู้ชมมามันก็จะมีเวลาจับผู้ชม ผู้ชมผมจะไม่พูดอะไรมากจะให้ผู้ชมลองมาเล่นเองโหลดเล่นเองผู้ชม มีหลายโหมดมาก Battle Royale ก็มีโหมดหลายโหมด โหมด Multiplayer มีเยอะสุดแล้ว มี map เยอะสุดแล้ว Multiplayer ในโหมด Multiplayer มี map เยอะสุดแล้ว เฮ้ยต้องเรียกว่าโหมดในโหมดเนาะ เว้ยเว้ยโดนยิงโดนยิง เฮ้ยนี่มันพวกซุ่มยิงเป้าเนี่ย อืม reload กระสุนอย่างเท่โอ้โห เขาชอบว่ะสิ่งที่ Free Fire ทำไม่ได้อะ ผมจะว่ากะว่าจะลบ Free Fire ทิ้งแล้วเลย เฮ้ยเดี๋ยวลบทิ้งเลยดีวะ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่ายเขาโกรธ Garena ค่ายโกรธ มันก็ Garena เหมือนกันไหมวะเนี่ยก็ค่าย Garena เออ ไม่น่าเข้าใจหรอก เฮ้ยคิดถามนิดเฮ้ยเหลือสองคนแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเพื่อน โอ้ยเออแตกเอาเอา เอา วอช เมื่อกี้โดนฟันหัวไปเฉาะนึงไม่ตาย วอชคือหมดเวลาก่อนเหรอ ช่างเหมือนเราชมมันหมดเวลาก่อนไม่เป็นไรมีสุมีแพ้สักหน่อยลบแพ้ลบชนะชมรู้อภัย ใครใครก็ยอมแพ้ผู้ชมใครใครก็ยอมแพ้เว้ยไม่โดน เพื่อนสวัสดีเมื่อกี้กูยิงเมื่อกี้เรายิงพลาดอ่ะเพื่อน มันก็มีสิทธิ์ยิงพลาดสูงผู้ชมถ้าเราล็อกเป้าไม่ดี ใช่แล้วถ้าเราล็อกเป้าไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ผู้ชม คนที่ออกก่อนและออกที่โดนเยอะที่สุดคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะผู้ชม นี่อันนี้อันนี้แค่โดนมันก็ตายแล้วโดนทีเดียวก็ตายแล้วแต่ถ้ามาเป็นหมู่ก็ตายหมู่ บอกเลยโคตรเทพเอาชิ้นนี้ มาหมู่ก็ตายหมู่ เออ เห็นไหมระยะโคตรไกลอ่ะไปถึงตัวข้างหลังด้วยถ้าเราเล็งตรงอ่ะ มีแถมแมปเกมเนี้ยไม่มีโหมดฝึกซ้อมทั้งสองโหมดเนี่ย เล่นกับบอทกับเล่นกับอันนี้โอ้ย sniper ผมจะใช้ปืนพกแล้วกันนะอ่อนให้ ผมเล่น sniper ไม่เก่ง ผมจะเน้นกดรัวๆผู้ชม ผมชอบเล่นปืนพกแบบกดรัวๆผู้ชม เพราะมันแบบสับ scope ง่ายไงผู้ชม พอสับ scope ง่ายเสร็จปุ๊บมันก็จะเล็กๆได้รัวๆ ผมไม่ชอบ ผมเล่น snipe ไม่เป็นนะผู้ชมผมเลยเล่นปืนพก แต่ปืนพกนี้ก็โคตรแจ่มผู้ชมดิ เนี่ย เอ้ย มี เฮ้ย มีเลเซอร์ด้วยผู้ชม กดเล็งอ่ะ ก็ดีนะ เพื่อนมันอยู่ไหนอะ เฮ้ย แตกหนึ่ง อ้าว เมื่อกี้ผมเห็น อยู่ตรงนู้นอะ แล้วก็ตาย มันตามหลังผมมาเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ โอ้ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ของดี ของดี อืม ไป เออ ปึ๊บ วิ่ง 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 ปึ๊บ ไม่ค่อยมีอะไรนะเนี่ย เออ วะ what ฮะ ฮะ ผมตายแล้วผู้ชม ไม่เป็นไร ตายครั้งแรก ตายครั้งแรกในโหมดนี้ผู้ชม ยังไม่เคยตายเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมตายเนี่ย ไม่รู้มัน มันยิงเท้าแล้วผมแล้วผมตายได้ไงวะ แล้วมันเป็นผู้เล่นจริงเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เออ เออ เพื่อน นั่นมันเถอะ อีกตาเดียวออกขึ้นมาอีกตาเดียวเราก็ชนะละ อ๋อ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ไม่รอดแน่พวกเอง พวกเองคิดว่าจะรอด ด้วยระเบิดแห่ง อาร์ พี จี หนึ่ง อ่า แตก เฮ้ย ทำไมเลือดลด เฮ้ย ช่างมันเถอะ อืม นี่การปามันก็ซีนด้วยผู้ชมโคตรเท่ นี่สโคปก็จะไม่ค่อยเหมือนกันสักปืนเลยนะ บางปืนก็เหมือนกันบางปืนก็ไม่เหมือน แต่ทำไมเลือดผมลด เอ้า ชนะเฉย โอ้เพื่อนมันเก็บว่ะโอ้ finish him ก็เป็นเพื่อนใช่ไหมไหนดูซิเพื่อนมันยิงใคร เออเดินมาเออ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 เจอชนดีเลย ฮึบอุ้ยจ้อง ทีเดียวแตกเลยเหรอเพื่อน เพื่อน เพื่อน มันเลื่อนเหลือเท่าไหร่บางทีเดียวแตกได้เนี่ย โอ้สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย ไม่รู้ โอ้โอ้ยแตก ผู้ชมถ้าผู้ชมอยากให้ผมเล่นบทไหนก็คอมเมนต์มาชม เล่นอีกตาหนึ่งผู้ชมเป็นตาสุดท้าย ผู้ชมมันจะไม่เล่นตาสุดท้ายแล้วผมจะบอกว่าในเกมนี้หลายโหมดมาก ผมจะมาแนะนำเกมนี้ให้ผู้ชม เกมนี้คือ Call of Duty ผู้ชมพิมพ์ใน Google ถ้าผู้ชมใช้ไอ้ไอ้มันก็ผู้ชมก็จะรู้จักแหละ ผู้ชมลองไปเสิร์ช Google ก็ได้ใครๆเขาก็เล่นกัน เกมมันแบบเนี้ยมันต้องติดยอดฮิตลมบนแน่นอน แต่ Free Fire มันติดก่อนได้ไงวะผมไม่เข้าใจ เฮ้ยแต่ช่างมันเถอะ Free Fire มันไม่ค่อยรุนแรงไงเหมือนกับเด็กแต่นี้มันออกรุนแรงนิดนึงฮาวชม map ก็จะมีหลาย map ผู้ชม โหมดหลายโหมดด้วยกันผู้ชมมา อ่า fight gunfight มา ถือ อาร์ พี จี แป๊บ ปุ๊บโป้งไม่โดนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเลือดลด อืมใครยิงหลังผมยังนอนเล่นอยู่เลยผู้ชม ถ้าผมนั่งเล่นบอกเลยเอาจริงมากกว่านี้นั่งเล่นนี่ไม่ทางตาย อ่า อาร์ พี จี ชัก อาร์ พี จี แบบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เมื่อกี้ใครยิงหลังวะ เมื่อกี้ใครยิงผมอ่ะ อ๋อโอ้โอ้อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้โหโดน อาร์ พี จี ระเบิดตาย เออเชื่อ อ๋อมันอยู่หลังผมนี่เองก็ว่าอยู่หายไปไหน ผมมันมุมมองไม่ค่อยดีชมผมไม่ได้เล่นในคอมในคอมมันเล่นได้ดีกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนงงอะไรเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา เอาผมเดินไม่ได้เอาเอาเลือดเลือดเลือด เฟื่อแตก เอาจริงดีกว่าว่ะ ไม่อยากให้ไม่อยากให้มันเด็กมันดูอ่ะ เริ่มลุกนับ นั่งแป๊บนี่นั่งไม่ค่อยถนัดเลย อันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลย อ่ะกี่โมงเนี่ยอ่ะโหอ่ะตอนสิบโมง เอ้า ไอ้เพื่อน เพื่อนไม่เล่นโง่แล้ว โอ้ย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  โอ้ยใครยิงใครยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เอ้า เอ้า ใครยิงอ่ะ What ใครยิง มันยิงได้ไงวะอยู่ติดกำแพงไอ้โปป่ะเนี่ย เอ้ย เจอคนโป เอ้ย แต่ชิบหายแล้ว sniper ชิบหายแล้ว ไอ้เพื่อน เพื่อน สร้างความวุ่นวายนี่ เอ้า มันเล่น sniper เก่งจังวะ เออชมผมว่าจะแพ้ตานี้อ่ะ ผมไม่ถนัด sniper อ่ะผู้ชม เอาไงดีเพื่อน เพื่อนผมว่าผมเล่นกับบอทแล้ว จู โอ้ย What เอ้า โดนซุ่มยิงเฉย เอ้า What อ๋อ มีคนซุ่มยิงตรงนู้น อ๋อ ว่าผมแพ้แล้วผู้ชม ก็จะเจอตอนที่ผมแพ้นะผู้ชม เป็นการแพ้หลายรอบ เป็นการแพ้ครั้งแรก แล้วศัตรู โอ้ย ศัตรูโคตรเก่ง โอ้ย เอา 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 มันยิงผมได้ไง เอาแล้ว เอาแล้ว อืม ใช้ ใช้ ใช้โหมดแคมป์แหละ ใช้วิธีการแคมป์แหละ จะแคมป์ฟาร์มตรงนี้ เออ แคมป์ฟาร์มตรงนี้แหละ อือหือ อุ้ย สองต่อห้า ชิบหายแล้ว ตาเดียวแพ้แน่ ต้องเอาจริงแล้วโอ้ย ปิดพัดลมแป๊บ โห สองต่อห้าว่ะ เพื่อน ทำไงดีวะ สองต่อห้าว่ะ นายไม่ต้องสนใจหรอกยิงแม่งเลย โอ้โอ้แต่ทำไมผมจะตาย โอ้ จะตาย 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 เพื่อนอย่าตายนะ เฮ้ย ผมเหลือเลือดยี่สิบสองอ่ะ เพื่อนยังเหลือเลือดเต็มอ่ะ อู้ชนะเฉย เพื่อนอย่าตายเพราะเรื่องแค่นั้น กูเลือดเหลือแค่ยี่สิบสองยังไม่ตายเลย เอ้ย หรือว่าจะตีโต้ขึ้นกลับมาได้วะ ไม่น่าได้หรอก ไงไม่ได้ตั้งแต่เพื่อนตายหาแล้ว เพื่อน เออ double kill โคตรเทพไปจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยสี่ว่ะสี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยสี่ได้ไงวะเนี่ย double kill เพื่อน double kill แคมป์ฟาร์มตรงเดิม เอาเอาแพ้เลย มันจะตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ แป๊บนึงขอดูก่อนมันเข้าผมตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋ออ๋อ เอาแล้วมึงมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอา เอาเห็นผมตั้งนานแล้วนี่ เอา เอา ช่างช่างมันเถอะผู้ชม ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ผู้ชม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผู้ชม กดแชร์ กด subscribe สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย กดไลค์ กด subscribe ช่องอีกช่องหนึ่งผมด้วยนะช่องอีกช่องอ่านมังงะผู้ชม ตอนนี้ลาก่อนผู้ชมบ๊าย